สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาดูเจ้า เอช เอส หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ซูมิโตโมตัวนี้นะครับ ดึงรถไถคูโบต้านะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าสิบ จมนะครับ งานหน้าฝนนะครับก็ลำบากนะครับ รถยนต์นะครับมายากนะครับ ขนาดรถไถนะครับยังยากเลยนะครับ ดูนะครับทาง ยากมากนะครับ รถหกล้อดำหรือรถยนต์รถกระบะนะครับ ขยับไม่ได้เลย ขนาดรถไถนะครับ รถไถผม เจ็ดสิบนะครับยังยากอันนี้ก็รถไถเจ้าอื่นนะครับทีมอื่น แอล ห้าสิบ นะครับ เดินมานะครับก็จมเลยนะครับ ดินทรายนะครับยาก ขนาดรถไถยังเคลื่อนที่ยากเลยนะครับ ปั่นออกไปแล้วครับโฟวินนะครับ ต้องใช้แม็คโครดึงอีกนะครับ ครับอันนี้ก็ใช้เจ้าหนึ่งสามศูนย์นะครับดึงผ่านหน้านะครับ ลากออกไปนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ตรงนี้ มันเริ่มถึงดินแข็งแล้วนะครับน่าจะออกง่าย มีแต่ดินทรายเลนนะครับตัวนี้ก็ทำให้ยากต่อการทำงานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาดูรถเจ้า คูโบต้านะครับ แอล ห้าสิบ ติดแล้วก็ให้เจ้าซูมิโตโม่หนึ่งร้อยสามสิบดึงขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม